สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับเพจก้าวตามรอยพ่อหรือช่องโปรไฟล์อภิวัฒน์ทันทอง หรือมังกรโมบายทางช่อง YouTube และ TikTok นะครับผม ตอนนี้ก็มาเก็บงาน ได้ประมาณเจ็ดแปดไร่ก็เหลืออีกสิบไร่นะ ก็จอดรอแว่นตาอยู่ครับแว่นตาเขาจะ มันเยอะนะครับ ก็จอดรอก่อนนะครับ เก็บงานเช้านี้ ยังไม่ทันไรนะครับวัวควายก็มาเต็มเลยนะครับผม เขารู้ไงเขารู้ว่าเอาฟางไม่ได้ นะครับ เขารู้ว่าเอาฟางไม่ได้เขาเลย เพราะมันมีน้ำเนาะมีน้ำ บ้านผำเลยเอาวัวเอาควายออกมาเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้ ไม่รู้จะรีบเอาออกมาทำไมเพราะนาอื่นเขาก็ยังไม่ ไม่ได้อันนี้เนาะยังไม่ได้เอาฟางอัดฟางเลย นะครับ เออ เหนื่อยใจนะครับบางทีก็เหนื่อยใจเนาะ บางครั้งก็ต้องรอก่อนว่าเออให้เขาได้ เก็บฟงเก็บฟางก่อนแล้วค่อย อันนี้นะครับ ก็เหลือ จากเสร็จข้าว ของเจ้าของรถเกี่ยวเสร็จเราก็จะไป ตามเก็บ ข้าว เอ่อไรเบอรี่ข้าวเหนียวดำข้าวลอยน้อยเนาะ ข้าวเม็ดเล็กเนาะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะ สิ้นเดือนพอดีนะครับ สิ้นเดือนก็คงจะเสร็จทุกอย่าง คิดว่างั้นนะ แล้วทีนี้ก็จะเป็นงานไถไถกบต่อสั่งข้าว นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมวิถีชีวิตคนรับจ้าง โอ้นี่ต้นนะนี่ นี่ต้นกระโดน เดี๋ยวจะมาขุดเอาดีกว่าหรือต้นผักกาด น่าสนใจนะครับน่าสนใจ เอาไปปลูกไว้ที่บ่อที่นา ผักกาดก็ดีไปอย่าง น้ำเยอะทุกงานเลยนะครับผมน้ำเยอะทุกงานเลยเมื่อคืนเกี่ยว น้ำเพียบเลย เขาเป่งน้ำก็เออเนี่ยเขาระบายน้ำก็ระบายน้ำแบบไหนไม่รู้ ระบายน้ำไม่ไม่ลด ฟางเสียเลยนะเนี่ย ฟางเสียหมดเลยนะครับ ไม่ได้ ต้องไปหาเอานาที่แห้งๆเนาะ หาเอาฟางหน้าแห้งๆแล้วสั่นบ่ได้เนาะครับเนาะ อีกฤดูกาลหนึ่งต้อง อัดไว้สักร้อยก้อนสองร้อยก้อนไว้ให้งัวให้ควายเนาะครับเนาะ ถ้าไม่มีเราก็ตัดหญ้า ค่าน้ำมันในการตัดหญ้าก็ โหย วันหนึ่งลิตรหนึ่งไม่พอนะครับผม วัวควายห้าหกตัวเนี่ย อากาศดีครับมื้อนี้อากาศดี เย็นสบาย แถวนี้มีขวยหนูนะครับผม มีคลองหนูอยู่ หนูพุก เดี๋ยวหาหนูพุก จ่าพงเขามาใส่อยู่นะ วันนั้นเขาได้ไปสิบกว่าตัว นี่ ขวยหนูควัดใหม่ๆก็มีครับ อุ้ยอุ้ย เนี่ยรอยวิ่งเออเมื่อคืนยังแลนอยู่ไหม ยังแลนอยู่ ห้อยใหม่ๆเลยนี่ อุ้ย ของหนูสวยๆเลยครับ นี่ อุ้ยยังไงก็ถูกครับยังไงก็ถูกเนาะ สวยงามครับผม เอาขอบคุณแล้วครับเดี๋ยว ดีไม่ดีเย็นนี้เดี๋ยวมาใส่บ่วงครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแดดครับวันนี้แดดแต่ก็ยังเย็นอยู่ บ๊ายบายครับผม